เสี่ยราดหน้าพันล้าน เล่าทั้งน้ำตา ชนะคดีถูกน้องๆฮุบบริษัท แต่ไม่ได้สักบาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสมชาย ศรีกุลภิญโญ ผู้ก่อตั้งบริษัทเครื่องครัวไฟเบอร์ยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยและของเอเชีย ที่ปัจจุบันหันมายึดอาชีพขายราดหน้า ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยม เปิดเผยความคืบหน้า คดีที่ได้ฟ้องร้องพี่น้องร่วมสายเลือดถึง สิบสาม คดี ที่เข้ายึดครองบริษัท และถูกเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรม ที่ขณะนี้แม้ศาลจะตัดสินให้ครอบครัวของเสี่ยสมชาย ชนะคดีและมีคำสั่งให้บริษัทจ่ายค่าชดเชย แต่จนถึงขณะนี้ครอบครัวของนายสมชายก็ยังไม่ได้รับเงินค่าชดเชยแม้แต่บาทเดียว คุณสมชายเล่าย้อนทั้งน้ำตาว่า น้องชายและน้องสาวที่เข้ามาถือครองกิจการต่อ ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ตนส่งเสีย จนเรียนจบปริญญาโทที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในขณะตนเองจบแค่ม หนึ่ง และตอนที่น้องทั้งสองคนเรียนจบและเข้ามาทำงาน ก็เป็นยุคที่บริษัทได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ครัวไฟเบอร์กลาสเจ้าแรกของทวีปเอเชีย รวมถึงผลิตเฟอร์นิเจอร์สไตล์หลุย จนเป็นที่เลื่องลือ และได้รับความนิยมอย่างสูงสุดในขณะนั้น ส่วนตัวเองและภรรยาก็ยังคงช่วยเหลืองานบริษัทอย่างแข็งขัน ไม่มีขาดตก แต่อาจจะบกพร่องไปก็ตรงที่ไว้ใจคนในสายเลือดมากเกินไป จนทำให้เกิดการฉ้อโกง จนเป็นศึกสายเลือดเกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้